ได้แล้วเวลาเปิดหน้าพระอบมาหวังจะพบ โมลาพอเปิดอีกทีว้ายมาเจอปลาร้า แต่ว่าเป็นปลาร้าทรงเครื่อง
มีเรื่องใหญ่ครับนายเยา
เฮ้ย
คืออย่างนี้นายเยาครับผมอาจจะมายืมตีดเราหน่อยครับ
ฮะ
เตารีด ไอ้ตีดเราบ้านผมมันเสียครับ ก็เลยว่าจะมายืมหน่อย
แล้วไม่ยืมฉันทำไมล่ะจ๊ะ ก็ไปยืมหน่อยสิ
จะอุ้ย
เป็นไง เจอมุกฉันล่ะจุกเลยละสิ
โอ้
นี่เล่นมุกแล้วเหรอ
ไม่ขำเหรอ
เจมช่วยขำหน่อยวะ
ไม่ให้ เสียก็เอาไปซ่อมเองสิจ๊ะ
โอ้
ก็บอกแล้วว่ามีอะไรมายืมที่ฉันนี่จะไปยืมไม่เท่ากันได้ยังไงไม่ยาวละใจยังทะเล
กว้างเหรอครับ
เข้ม
พูดอะไร
โอ้ กำลังสั่งสอนให้เจนมันอยู่เนี่ยว่าการมีของเนี่ยต้องรักษารักษาเหมือนกับเกลือที่รักษาความเข้ม
ขำตายละ
ได้เวลาเข้าป่าไปยิงกระต่าย เตรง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 
คุณนายขาเดี๋ยวลำดวนไปซักผ้าก่อนนะคะ แล้วถ้าผงซักฟอกหมดเนี่ยลำดวนจะไปยืมหน่อยนะคะ
นายเยาครับ คุณแป้งไม่อยู่ครับ
ทำไม ถามทำไมเหรอ
คืออย่างนี้ครับก็ไม่เห็นก็เลยถามครับถามเฉยๆครับเห็นว่าเย็นมากแล้วคุณแป้งไม่รู้อยู่ไหนครับ เอ๊หมู่นี้นายเยาดูขี้เครียดนะครับ นายเยาครับเอางี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปให้พ้นหน้านายเยาเลยแล้วกันนะครับแต่ผมขอยืมตีนเราหน่อยนะครับเตารีดนะครับ <laughs> นะครับขอแล้วครับครั้งเดียวครับ เป็นแรงเขาอะ ตีดเรามาแล้วเขาเรียกว่าเตารีด
อ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
แล้วรีบเอามาคืนด้วย
ได้ครับน้าหน่อย
ไง
แหมกุ๊กจะไปเข้าเรียนทำไมไปเที่ยวดีกว่า เออ จะไปเที่ยวทำไมไปเข้าเรียนดีกว่า แค่นี้นะ แม่เป็นไรเนี่ยพักนี้ดูเครียดๆนะเนี่ย
ปิ๊ก ถ้าหากว่า นายชัดเจนอะ ชอบแป้งจริงๆอะเราจะทำยังไงอะ
อุ้ยก็ดีเยี่ยมเลยสิแม่ ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมแค่ดีเฉย
อืม
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยจริงๆ โอ้ยแย่มากเลยแม่ อย่าพูดเรื่องนี้เลยนะ ว่าแต่ว่าแม่ไม่ชอบพี่เจนเหรอ
กวนประสาทจะตาย นอนปลายเท้าเราก็ไม่รู้จักดี
โอ้โหเราไปทางก็ไม่รู้เหรอแม่งั้นคืนนี้เราไปดูพี่เจนนอนกันแม่
เป๊ก
เราต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าพี่เจนเนี่ยชอบพี่แป้งจริงหรือเปล่า แต่เราจะพิสูจน์ไงแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออเอางี้ดีไหมแม่
เอาไงเหรอ
กินข้าวก่อนดีแม่
โอ๊ย เป๊ก
พอยิงกระต่ายเสร็จแล้วก็เดินออก หวังจะไปบอกโมรา โอ้ยมองกี่ทีกี่ทีก็ปลา
จะกินไหมข้าวเนี่ยจะกินไหม
เอากินที่แม่